เอ้ยมามาไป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 อันนี้อยู่ในแก๊งเออ
อยากกวนตีน กวนตีนใครมันกวนตีน
แก๊งเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ถล่ม
เออเออ เออ
ตีน
ซอมบี้นะครับในเกมเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ถล่มซอมบี้ครับดูแต่ละคนครับ โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับจะยิงกันเองทำไมวะ
ไอ ไอแหลกไอแหลกเฮ้ยมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยมึงรีบเหรอไอ้นี่นี่คูณสี่อะไรนะ
สวัสดีครับผมยู เอสคิว นะ
ไอ้นายนี่แบบปรับแบบอะไรนะ
ซอมบี้คูณสี่
อ๋อโอเคโอเคเฮ้ย
คือซอมบี้จะมีคูณสี่
เอายึดโดไม่ทัน
ก็คือมันจะเยอะขึ้นแบบคูณสี่
อ๋อโอเคมามา
ได้ข่าวว่ายิงเพื่อนไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยไม่ได้ยิงเลยเฮ้ยมึงจะยิงกันทำไมยิงกูใครยิงกูวะ โอ้กูเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
ทำไมจะยิงไม่
เอ้ยโอ้โหเ
มึงจะยิงกัน
ได้
ดี๋
ยิง
ทำไม
ยวก่อน
ได้
ไอ้เซฟ
ยิงกันทำไมวะโอเคไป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 แม่ง
ทำไมจะยิงไม่ได้
ใคร
รู้สึกปืนเราแม่งแรงกว่า
เฮ้ยเอ้ย
ไอฮะคุณไออยากล่วงไหมฮะ
ซอมบี้อีก ไม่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 เฮ้ยโอ้โหใครยิงผมดูมึงยิง
ไม่ทันละ
เออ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 
ยิงยิงหัวมึงยิงหัว
เอาเฮ้ยเอ้ย cast เกมไปสัตว์เล่นดีๆเล่นดีๆ
มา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 ต่อต่อต่อ
พอแล้วคอม
จะมาดูความเยอะของซอมบี้กันนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย น่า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 
เฮ้ยแม่ง
น่าน่าน่า
ลืมปรับเมาส์แบบ ไม่ปรับเมาส์แบบ smooth อยู่อ่ะเลยเลื่อนช้า
เก็บเรียบครับ เก็บเรียบครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างแม่ง
เอ้ยเอ้ยไอ้เซฟ
ค่อย
โดแม่ง
เอ้ย
โดแม่ง
ไอ้บัลลี่จริงๆเลยบัล
นี่ไงนี่ไง
เอ้า
นี่ไง
จะไปยิงกันเองทำไมวะ
เฮลซี่
ไปเฮลเว้ย
คนล่วงต้องซ้ำนะคนล่วงต้องซ้
เฮล
เอ้ยไปช่วยมันดิ
ำปล่อยไว้
ไปเฮล
คนล่วงต้องซ้ำคนล่วงต้องซ้ำ
อ้าว กูไม่ไปช่วยมันโอ้โหกูไม่คนดีเลย
โอ้ยกูเถอะไปเลยไง
เอ้ย
คน
เอา
โอ้ยมา
ล่วงต้องซ้ำ
ยิงกูทำไมเอ้ยยิงกูไม่โดนหรอก
ไปกันแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเล่นเหี้ยอะไรไม่เล่นไม่เล่นพอพอพอเลิก
กู เฮ้ยคุณสเต็ปไหนครับ อันนี้เราอยู่คุณกับคุณสเต็ปไหนคุณอันบวยแล้วก็
เจ็บไหน
คุณโยอะไร
เรื่องมากเหรอ
คุณเซฟครับ ไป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  เฮ้ย
เรื่องมากจะยิงหัวเลยเนี่ย
รีบกันเกินยิงกันไปเลยผมก็อยากจะสนครับ
ไอเซฟกูเห็นนะ
เดี๋ยวผมนั่งรอ ยิงกันเลย เอ้าโอ้ยมึงจะยิงกูทำไมอ่ะไอ้มึง
เฮ้ย what the
เอ้า
นี่เกมยิงซอมบี้นะไม่ได้เกมยิงคนกันเอง
ไม่
เฮ้ยมันมาแล้ว
ไม่ใช่ จีทีเอ ไอ้สัตว์
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไม่ใช่จี ที ไม่ใช่ ที ที เอ ไม่ใช่ จี ที เอ ไอ้สัตว์
เอ้ย
กูตีเอ็ดเป็ด กูเป็นแฮมเมอร์ มันไม่ได้อ่ะ บอกกูวิ่งชนวิ่งชนเอาเหี้ยแม็กหมดที่หาย
ระวังมันบายแบ็กกันนะเว้ย
โอ้ยซอมบี้แม่งน้อยจังวะ
หายแม็กหมด
เยอะกว่านี้มีบ้าง
อ๋อเยอะกว่านี้เยอะกว่านี้ต้องไป World War Z แล้วฮะ
เยอะกว่านี้ เทียบ
โอ้โหมึงจะดุกดิกไปไหนวะโอ้โหแม่งดุกดิกว่ะเอ้าเออจริงๆให้หมด ดีแม่งลงนอนแล้ว โอ้การยิงสไนของผมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ปืนเปิดนะปืนเปิดปืนมันขัด
เฮ้ยโอ้ยยิง
อ้าว
นี่
เอ้า
ผิดนึกว่าซอมบี้
ไงนี่ไง
ไปยิงกันเองทำไมวะ
ยิงผิดนึกว่าซอมบี้มันเดินขวางซอมบี้พอดี
เออเหี้ยกูเลิกเล่น
เอ้าเหรอ
กูเลิกเล่นแล้วนะไอ้สัตว์เอสเอไหน
แบบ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 
บ๊ายบาย
เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยว late game เจอกัน
เออ
คนละเกมแล้วคนละเกมแล้วครับไป
เลดกงเลดเกม
คนละเกมแล้วคนละเกมแล้ว
ไม่ใช่ฮอนหรอกกัน
เฮ้ยน่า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 
เฮ้ยเหรอ
นี่
เฮ้ย
นี่
โอ้โห
มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องลุกขึ้นมา
คาเมคาร่าไอ้ไหนสเต็ปไหน
มึงเหี้ย มึงมึงเฮลตี้มึงก็เถอะ สีมึงก็ยังยืน
เฮ้ยเอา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 
เรียกโจแลมโบ้แลมโบ้
แม่งโอ โอ้ ใต้จมูกนี่เอง
กูรู้แล้วเมื่อกี้ใครยิงกูไอ้เหี้ยศูนย์ศูนย์เจ็ด
ไป อ้าว หัวแตกเลยไงโอ้ปืนผมแม่งแรงมาล่ะแค่เล็งปุ๊บซอมบี้หัวแตกอะดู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 เล็งเล็งเล็ง
ไม่อยากจะบอกนะแค่เล็งอ่ะแต่คนอื่นมันยิงว่ะ
อ่าแม่งโดนยิง เพื่อนยิงเอา เฮ้ยเออได้ยินเพื่อนไหม
ใครมันแย่งคิววะ
โอ้โหมึงคิดดูซอม
แม่งตายกันเร็วมากเลย รู้สึกเกมนี้แม่งน่ากลัวตรงวิ่งผ่านกระสุนเพื่อนเนี่ยแหละ ยิงโดนหรือเปล่า
ยิงมาเอาเฮ้ยยิงเพื่อน
เฮ้ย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 ใครแม่งยิงวะ
ข้างหลัง
เออ
ไอ้ข้างไอ้กูกลัวข้างหลังเนี่ยข้างหลังนี่เพื่อนเรานะเนี่ย
เออ
แต่ไม่
หมอบหมอบเอ้า
โอ้
อ้าวอ้าวโทษ
นี่
ไอ้สเต็ปไหนโดนยิงอีกแล้ว
โทษโทษโทษอันนี้กูสะบัด
ข้างหลังข้างหลังเพื่อนเราข้างหลังเพื่อนเรา
อันนี้กูสะบัด
ไอ้เซฟอย่า
เออว่าที่น่ากลัวที่สุดในเกมนี้คือเพื่อนเราเนี่ยแหละแม่ง
เตะ
เอ้ยหมอบก่อนหมอบเดี๋ยวแม่งวิ่งผ่านกระสุนเพื่อน
พวกเราแม่ง ชาวล็อก
นี่มาเล่นยิงซอมบี้หรือวิ่งหลบกระสุนเพื่อนวะเนี่ย
ได้ยิงซ้ำด้วย
ไหน ไอ้แม่งนี่นี่หัวแตก หัวแตกหัวแตก
ไอ้เซฟอย่าไอ้เซฟ
เอื้อแตก
ไอ้เซฟ
อันนี้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย
เฮ้ยอะไรอยู่หน้า
เออเอ้าเอ้ยโอ้ใครวะทีบ นี่กระโดด ทีบแม่งเลยเออเกือบตาย
เฮ้ยใครปาระเบิดวะ
ทำไมมันทำไมมันไม่ใจเลยวะจริงๆแม่งเฮ้ย โดนเฮ้ย
น่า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  น่าแม่กูว่ากูจัดการสามรอบ
ไอ้ไม่ยิงมึง
อะไรใครยิง
เอาแม่ง smooth อ่ะ
มันต้องพระเอกแบบ
ผมใช้เมาส์แบบ smooth แม่งแบบ เนื้อหัวแตก
โอ้พี่แกปืนกลเลยนะ
ขอเล่นสไน
ทำไมครับ
sniper นาซีใช้ปืนกลครับหล่อเลย
เออว่ะแม่งเอ้ยไม่ใจเลยนี่มึงปืนเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อือ
มันต้อง step เดินไปเตะแล้วยิงหัว
อือ อือหัวแตก โอเค
กดอะไรวะกดอะไรเตะวะลืมละ
เราแก๊งเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
มันต้อง step เดินไปเตะแล้วยิงหัวเฮ้ย เฮ้ย
แต่ละคนแม่งมาแนวเดียวกันหมดเลย
นี่ครับวิ่งมาโดกระสุน
เออว่ะลืมโดเลยว่ะแม่งเอ้ย
โอ้ย
ชาร์จล็อก
ยิงยิงเพลินลืมโด
นี่เนี่ยเจอ safe room พอดีนะถ้าไม่เจอเอายังไม่เจอนี่หรอ
เอ้ย
ไม่มีอะไรเลย เอาตัวด้วย
ไม่มีเลย ไม่มีเลย
เอ้าตายแล้วช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
เฮ้ยโอ้โหใครตาย ไหนวะ
ข้างบนเจอตีน
เอาเหรอต้องไปเจอตีนเหรอ วะ
ไก่แม่งแยก
เออช่วยไปเลยไป
ไอ้ข้างล่าง
โลปืนก่อนต้องโดกระสุน
เฮ้ยมาไหมอยู่ทีบเอื้อ
มันไม่ได้อะแม่
จะบอกว่าข้างล่างเนี่ยมีเป็นกองเลย
เฮ้ยเสียงแม่งดังจังวะเฮ้ยแม่งตายห่ากันอีกแล้ว
เอ้าใครไม่ยิง ใครไม่ยิงมึงไงไอ้
เฮ้ยซอมบี้แม่งลุกโอ้กูช่วยมึงนี่แหละบานบานจัดการดิ แม่ง
ไม่อยากจะบอกนะแต่ข้างหลังเนี่ยมากันมาเป็นกองทัพแล้ว
หัว นี่ถีบหัวผี นี่ไอ้ถีบหัวผี
เร็วเร็วมันมาแล้ว
เอาสองใช่ไหม
ระวังผีถีบหัวนะมึง
มึงไม่ชาวล็อกป่ะไอ้ที่ทำไม
มากันเป็นกองทัพแล้วลงไปบู๊เลยดีกว่า
นะ เอ้ยกูหาไม่เจอเลยว่ะ
เอาทางลงอยู่ไหนวะเอาเหี้ยงง
เฮ้ยผมไปด้วยรอด้วย
กระโดดลงบันไดมา
เฮ้ยเอาลูกซองจากไหนเนี่ย
Rider Kick Rider Kick Rider Kick
เออเออไรเดอร์คิกอยากไรเดอร์คิกขนาดไหน
บูม
ไรเดอร์
เอ้าเฮ้ย
อ้าวอ้าวเฮ้ย
อ้าว
ขอโทษ
ใครตาย
ฟักฟัก
ข้างล่างเกิดกันมาอีกแล้วมันเกิดมา
ไอ้
เฮ้ยแม่ง
แล้วมันเกิดมาแล้ว
เอ้า ใครปาระเบิดใส่กู
เอาไอ้เหี้ยบังอยู่เอลนี่
ไอ้ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยยิงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เออ แต่เราต้องเยอะ
จอก เฮ้ยชาวล็อก
ตายแล้ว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 
มัน ไอ้แค่
ล็อก
ทำไมวะ เฮ้ยเรียกกูดี
อ้าว
เซฟนอน
หนักแต่ นอนแล้ว
ไม่นอนกันบ่อยจัง
เดี๋ยว
เอ้ย
ไข่แม่ง
ไม่บู๊เลย
ไข่แม่งโง่ ฝาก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 
การที่เซฟ
ทำไมไม่บู๊กันเลย
ไปลงข้างล่าง โอเคคุณคุณคุณไนท์คุณนำเลยครับเฮ้ยไอ้บันไปไหนวะ
ประตูเปิดแล้วเอาเอาปิดประตู
ไอ้บันไปไหนมันวะ ไอ้บันอยู่นี่ไง
ไอ้เหี้ยกระสุน
ไอ้เซฟอ่ะครบปะวะ
กระสุนเนาะ
ซอมบี้บายแบ็กซอมบี้บายแบ็ก
ซอมบี้บายแบ็กอ๋อ
โอ้โหเหี้ยมันยังไม่เลทไอ้สัตว์
ไปแล้ว
ไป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  มีอะไรโดให้หมดโอเคโดโดโดได้เวลาช่วง
ไหม
โดมีอยู่จริง
ช่วงโก
ถึง safe room แล้ว
ย ช่วงช่วงโกย
โอเค
ช่วงนี้ชี้แนะ
โกยโกยโกยมีอะไรโกยหมด มีอะไรโกยหมด เฮ้ยใครมาอะไรติดติดตรงนี้วะเนี่ยแม่ง เสียงใครวะ
แต่แรปแต่แรป
โอเคไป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  มึงโดกันไม่พออยู่วะ เฮ้ยอยากได้ลูกซองอ่ะใครมีลูกซองบ้างอ่ะเฮ้ยมันจะยิงกูทำไม จะยิงกันเองทำไมวะ
เออจะยิงกันเองทำไมวะจะยิงกันเองทำไมวะจะยิงกันเองทำไมวะ
แม่ง
เฮ้ย
สาม
จะ
อ้าว
แม่งเลย
ยิงกันเองทำไม
โอ้กูตาย
จะยิงกันเองทำไม
ไอ้ไหนมึงก็อยู่นิ่งๆไปกูไม่ใครยิงมึงเลย
ไอ้นาย
มึงตายตาย
อ้าว ไอ้มึงยิงกันเองกันทำไมวะ
ตาย
อู้จบเกม
นอน
มึงยิงกันทำไมวะ
มึงจะยิงกันทำไมวะเนี่ย
ใครมันยิงกันเองวะ
มึงจะยิงกันทำไม
เยี่ยน ไอ้บันยิงไอ้
เออ
อย่างน้อยก็โผล่มาใน
ตี
เออเออไป แม่ง checkpoint ใหม่อีกแล้ว
safe room
มึงจะยิงกันเองทำไมวะ ยิงจะยิงใครเปิดเดี๋ยวเปิด
นะ
เปิดประตูไปเลยทีบอืม
เอ
หน้าตาพระเอกแม่งเหมือนกันหมดเลย
อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่
เฮ้ยกูกูอยู่
โคตรแม่
ไม่
กูอยู่
กูไม่ออกอะไอ้สัส
ไหนมึงซุ่มเหรอ
stealth kill ให้หมดเลย
เฮ้ยใครยิงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เหี้ยบัตร
เฮ้ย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 วันเหรอลูก วันเหรอลูก วันเหรอลูก
เฮ้ยจะยิงกูทำไม
เอาเฮ้ย
มึงแววเพื่อนกู
เฮ้ยไอ้ไหนมึงไปช่วยเพื่อนมึงดิ
ไหนยิงไหนยิงก่อนไหนยิงก่อนกูหิวแม่งก่อน
ไหนยุ่งอยู่ กับฝูงซอมบี้
ไปโด
เอาไอ้
นี่ไง นี่ไง
ไอ้ตี
ไปโดก่อนเฮ้ย
ไหน
ซอมบี้มาซอมบี้ซอมบี้
นี่มึง มึงลงมีนอน
ป้องกันความสะอาดให้นอนไปทั้งคู่ จะจะจะใกล้หมดเวลาเมื่อไหร่ค่อยบอกแล้วกัน
เฮ้ยกูเหลือยี่สิบวิเร็วเร็วนี้
อุ้ย หัวแตกปืนแม่งชนะภาพแบบ
เหลือยี่สิบแม่งแล้วเนี่ย
แม่งยิงยาก
เร็ว
ยิงไหล ยิงตันหัวไหล นี่เอาใช่ไหมไม่โดนยิงหัว ไอ้นี่ไม่กระโดดทำไมวะ
มันใช้ท่าออกสเปซ
แม่งยิงไม่โดนหัวเลยเว้ย
ถ้าสเปน
นี่ขอหนึ่งนัดโอเค
มีไบแบ็ก
ไอ้แม่งบายแบ็ค
เฮ้ยบ้ามันไม่ไบแบ็กมันเป็น
แต่
ไอ้อะไรติ
นี่ลอย
บ้า
เก็บเอจิส
ที่ประตูอย่างนี้ดีกว่าโอเค
มันเก็บเอจิสไว้ระวังด้วย
เอกิซ่า
ตายกันหมดยังวะ
ไม่รู้รู้แต่โดโดอย่างเดียว
แต่ที่กูถามนี่หมายถึงเพื่อนเราเนี่ยตายกันหมดยัง
อืมเฮดช็อต
อยากเห็นไหมอะอยากเห็นไหมว่าตายหมดยัง
อย่าอย่านะอย่าอย่าเสียเวลาโอ้
เดี๋ยวรู้เลยอ่ะเดี๋ยวรู้เลย
รีบเล่นดีกว่าครับ รีบเล่นดีกว่า เฮ้ยไม่จุกจิก
เฮ้ยข้างหน้า
จุกจิก
ข้างหลังด้วย
จุกจิก อือ เฮ้ยเยอะว่ะ ฮิตเลอร์มันเอามาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย
ข้างหลัง
เฮ้ยแม่งหลบโอ้โหเพื่อนต้องถีบ โอ้โห
โอ้โหเสียไปหนึ่งแม็กไม่โดนสักดอก
ไหนหลัง
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้ตี
หมอบก่อน เออ
รู้สึกว่าถึงจุดที่ไม่มีใครอยากให้ถึงนั่นแหละ
ครับ ทำไมอ่ะ
จุดนี้แหละครับวันนั้นผมเล่นกับ
ทำไม
คุณคาเซคาร่านี่ ถึงขั้น
ตาย
ประมาณครึ่งวันได้ยังไม่ผ่าน
จริงอ่ะโอ้โห
สุดท้ายเปลี่ยนแผน
คือเริ่มเกมใหม่
เปลี่ยนโหมด
เปลี่ยนแผนคือเริ่มเกมใหม่เนี่ยนะ
แล้วปรับความยาก
สุดท้ายเปลี่ยนแผนเริ่มโหมดง่ายสุด
เอ้า
ได้ข่าวว่ากูผ่าน
เรื่องนี้ว่าไงใครค้าง
ไม่มีใครค้างแต่กูบอกว่ากูผ่าน
อ๋อ อ๋อกูผ่าน
ผมบอกผมว่าพะแนงหมูนะเนี่ย
ไอ้บันกูอยู่ข้างบนด้วยเฮ้ย อาร์ พี จี อยู่ไหนวะ อาร์ พี จี มีใครเก็บไปแล้วอะ
นี่ไง
ไอ้บันมึง
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
เฮ้ยไอ้บันอู้เก็บของ
นี่ไง
เดิม
ว่ามึงเอา อาร์พี
นี่ไง
จียิงกูทำไมเนี่ย
นี่เอา
เอาโดน อาร์ พี จี ยิง
มึงยิงเพื่อนกูทำ
อ้าวตายหากันหมด
เหี้ย
มึงไอ้หาเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้จริงเลยมึงตลกหลังเฮ้ย
เอ้ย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 
นี่ไงเพื่อน
กูนี่กูจะยืน
ตายกันแบบไม่ถกไม่ถามเรื่อง
เหรอเพื่อนเหรอจ๊ะ
อ้าว
สุขภาพ
ตาย
เพื่อนเหรอ
ไอ้เหี้ยตียิงกูหาพ่อมึงเหรอ
กูไม่ได้ยิงไอ้บันไอ้บันยิง กูลงไปนอนไม่เห็นอ่ะกูนอนข้างมึงเนี่ย
ไอ้นาย เหลือเหลือไอ้นาย
ไอ้ไหนอยู่ไหนวะ
ทำไมพี่ท่าน
คนเดียว
ไอ้ไหนกูเหลือสามสิบวิ
ตายกันแบบไม่ถงไม่ถามเรื่องสุขภาพกูสักคำเลยวะ
เออ
ไอ้ไหนยิงเอาผีมาเลยใช่ไหมอ้าวไอ้สัตว์เอาผีมาแล้วเหรอ
ไหน ไอ้สเต็ปไหนอยู่ไหนวะ
ชิบหายแล้วมึง
ไอ้นายเร็วเร็ว
ตายแล้วมึงตาย
รู้ไหมมันทำให้เป็น มันเป็นปัญหา
ไอ้ไหนเร็วกูเหลือยี่สิบวิไอ้ไหนช่วยกูก่อนกูเหลือยี่สิบวิ
ไอ้บ้านไอ้ไอ้ตีก่อนไอ้ตีก่อน
ช่างมันไว้ไอ้ตีที่หลังได้
เร็วสิบเก้า สิบแปดเออสิบเจ็ด สิบหกเออขอบคุณครับคุณสเต็ปไหน
รู้ไหมมันเป็นปัญหาให้แก่ลูกหลานน่ะ
เป็นภาระกับลูกหลานจริงนะคุณ
ไม่ถามคาเซไอ้
เอาเฮ้ย
มันเป็นภาระแก่
ไอ้เหี้ย
ข่าวดีมาว่ะผีแม่งมา
ลูกหลานนะคุณรู้ไหม
เฮ้ยเพลงแม่งยังตื้นเลยอ่ะ
เพลงเหี้ย
เป็นภาระลูกหลานนะคุณรู้ไหม
โอ้แหลกเลย แม่งเยอะ เนี่ยไอ้ตรงนั้นแม่งเยอะมาก
เฮ้ยทำไมมี อาร์ พี จี วะ
เฮ้ย
กูถามจริงมึงไปอยู่ข้างล่างแล้วไม่มีใครดูบันไดเหรอ
ไม่รู้อ่ะดูข้างหลังเอาเองไง ไอ้พอดแตก
อื้อชั่วอือโดนหนึ่งนัด
ทำไมอยู่ดีๆรู้สึกผีมันไม่เดิน
ยืนรอยืนรอยืนรออะไรกันครับ อืมลอย
เออว่ะทำไมผีไม่เดินวะมันลุกมาแล้วมันก็ไม่เดิน
ทำไมอยู่ดีก็รู้สึกผีไม่เดิน
เฮ้ยเฮ้ยถอยลงดีกว่า
แต่มันเริ่มเดินแล้วแถมเดินมาหาผมซะด้วยสิ
เฮ้ยแม่งยิงยิงเผื่อกู ยิงเผื่อกูวะ โอ้แม่งตรงนั้นแม่งเยอะมากเลยลาตายยิงดีลงไหมวะ
เยอะมากครับ
เอ้ย โอ้แม่งยังเยอะเลย โอ้ย ทำไมมันกระเด็นถึงข้างบนเลยวะ
อ๋อกูยิงผิดตัวระเบิดแล้วแม่งระเบิดกู
รู้สึก เกมมันชักจะเริ่มบั๊กแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
มึงเห็น
ซอมบี้ไม่เดิน
ผีมันเริ่ม
ผีไหม
มาเหรอ
ไม่เดินแถมยิงและกระเด็น
โอ้โหสิบห้าฟอนหนึ่ง
อู้หูโอ้โหแม่งสโลว์อย่างรวดเร็ว
แล้ว อ๋อมันมันไว้สำหรับปั๊มนี่มา
อือ
กูได้ทีสองสิบสาม
ไม่อยากจะเอ่ยนะแต่รู้สึกว่าเกมแม่งบั๊ก
ทำไมอ่ะ
ได้โอย
ไม่ไปเลยพวกมึงยิงกันเยอะเปล่า
แม่งเยอะเกิน
ไม่ได้ปลดล็อกอะไรกันเต็มเลย
ตึม ได้ทีนี่ตึม
อืม เฮ้ยตัวตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วข้างบนน่ะยิงอยู่ยิงอยู่
อยู่ดีๆก็รู้สึกว่าดีเลยแดก
กูเว้ยหวยแล้ว
อือ
เอ้ย
ไอตัวใหญ่เดินมาแล้วตัวใหญ่เดินมาแล้ว
ใหญ่ไม่
มันเอ้ยยิงมัน
เฮ้ยชิบหายละอ้า
เดินมาแล้วเดินมาแล้ว ไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้ นั่นน่ะไอ้ตัวใหญ่อะไอ้ นาซีเดอร์นาซีเดอร์ ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ง หลบปะวะ
มันเดินหลบกระสุนน่ะ
เออแม่ง
มัน
แม่ง
เดินหลบ
เดอะแมทริก
เอ้ย
กระสุนอ่ะหัวแตก เอ็งแยก
เอาชิบหายมันเปลี่ยนเปลี่ยนเป้าหมายมันเปลี่ยนเป้าหมายมันเปลี่ยนเป้าหมาย
เออ
คุณไนท์ครับ
แตก
ตายแล้ว
ขอให้คุณโชคดี
เฮ้ยมึงจะหลบไปทำไมวะกูต้องใช้ระเบิดแล้ว
เอาไอ้เหี้ยผีตบ
โอเค
เฮ้ย ผมได้ยินเสียงตัวระเบิดมันมาแล้ว แล้วมันก็ตายแล้วแต่มันต้องมีอีกตัวว่ะ
แล้วยิงระเบิดสามเดียว
ระเบิดที่หน้าวิ่งเลย
ไอ้ที่แม่ง ไม่ใช่แหลกแหลกเลยเฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว
ไนท์
ขึ้นมาเหี้ยอะไรตกใจ
ไม่สนอยู่ข้างล่าง
มันจะขึ้นมาแล้วไงหมายถึงเค
มันไม่ขึ้นแล้ว
ทำไมมันตายแล้ว
มันกลายเป็นศพแล้ว
กูลงไปบูบ้างดีกว่า
ผมได้ยินเสียงตัวระเบิด
มาเอ้ยนี่เอ้ย
พระเอก
คุณไนท์ครับ
ทีมันทีมันเออ
อู้
โอ้โห what the
เฮ้ยพวกเกียร์มาแล้ว
โอ้โห เฮ้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยพวกเกียร์มาแล้วยิงมันดิ
แม่งสามคูณร้อยนี่หว่า
เออ
วิ่งครับ
นี่นักวิ่งมาราธอนซอมบี้
วิ่งครับ
ซอมบี้มาราธอน
สงสัยตอนยังไม่ตายนะเขาไปแข่งโอลิมปิกที่จีนอยู่นะ
มันหยุดไปเป็นยูเซนโบไอ้เหี้ย
หมดยังวะ
ไม่รู้
เฮ้ยจะยิงกูทำไมไอ้ไหนอุ้ยไหนโดนระเบิด
เฮ้ยมันดับ
เอ้ไหน
ระเบิดเต็มหน้า
เอ้ย โอเคไปเกลี้ยง
นี่ปืนกลาง
รู้สึกตั้งแต่เราเล่นกันมาเรายังไม่เจอทองสักก้อนเลยนะ
ฮะขุดดิมก็ขุดดิมก็ขุดกันเองเลย
เจอไปแล้วอันหนึ่งกูเก็บแล้ว
ทุย
<laughs>
ทะลึ่ง
ไอ้นี่แม่งเล่มกวนตีนซะแล้ว
ไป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 ไม่เล่นไม่เล่น เมื่อกี้ดูดูพี่เบมาแม่งหาดอะไรที่ผู้ชายชอบ
หาอะไรอ่ะ
หาดสะอี พี่เบแม่งเล่นเว้ยพี่เบมุกพี่เบมัน
ทุย
มุกพี่เบเขาไว้ฮะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงผี ผีกระแทกหัว
เฮ้ย
มุกอ่ะนายนายมุกอ่ะ
เฮ้ยนี่ทีผี ผีทีปืน
อะไรนะถีบถีบอะไรนะ
มุกอะเนี่ยนึกว่าหอย
เอออ้าวโหแม่งซูมใกล้ไปหน่อยเฮ้ยเจ๊ นี่ ยิงโตยิงโตอ้าวใครไปต่อยหัวมันวะ
อ้าว ใครแม่งบูวะเนี่ย
เขาเรียกว่า stealth kill
กูแฮมเมอร์โอ้ยพ่อมาว่ะ
อ้าว
โอเคตาย
เอาเหี้ยเอาฟาก
เซฟ
ใครตายอ่ะ
ฟากฟาก ฟากกูไงกูไงฟาก
มีการเกิดไหนเออ
เอาเฮ้ย
ไม่โดน
เห็น
เอาเฮ้ยแม่ง สามคูณร้อยมาแล้วอ่ะ
พี่ป๋องหนูเห็น
เฮ้ยไม่ไปช่วยเซฟอ่ะ
มันอยู่ไกลเกินเอื้อมอ่ะเราต้องยิงเพื่อน
เอามาเดี๋ยวกูวิ่งไปช่วยเซฟมาช่วยแล้ว
เร็ว
เซฟมาดิกูฮีโร่มาแล้วโอเคช่วยมา
ที่ไออยู่ มึงเฮลตี้ก่อนจะเป็นอูเซนโบต่อ
ไป รีบกลับเลยนะรีบกลับเลยนะ โอเค
ทำไมได้ยินเสียงตัวระเบิดอีกรอบแล้ววะ
อือหือโอ้โหสวยงามครับ
ไม่มีไม่มี
ยิงตัวยิงตัวหน้าไม่โดนตัวหลังสวยงามว่ะ เซฟเกือบโดนมึงเนี่ย
ไรเดอร์คิก
เซฟมึงบู๊เหรอ
อืมไรเดอร์คิก
เกิดมาทำไมเกิดมาทำไม
เซฟคุณบู๊นี่แม่งยิงไม่โดนยิงไม่โดน เฮ้ยแม่ง แรงวะ
อ๋อคือนักนักฟังไอ้สัตว์
โอเค
ไม่เป็นผู้หญิงห้าม เป็นผู้ชายห้าม
นะอะไรนะผู้ชายห้ามฟัน
เฮ้ย เอ้ยหัว
ทำไมคุณไอซ์เขาแม่นอย่างนี้วะเนี่ย แค่แค่เล็งมันก็ตายแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าคุณคาเซคาร่าจะเป็นคนยิงก็ตามนะ
คาเซคาร่าดูก็รู้ว่ารอลาดผี
โอเค
งงอะดิงงอะดิ
ผีมันยังจะร้ายกันอีกเหรอ
รอรับ รอลาดเหรอ รอลาดเหรอ
อะไรจบแล้วจบด่านแล้วเหรอ
โอ้ยไอ้
เฮ้ย
แหมรอลาด รอลาด
ไอ้บันตายยังอ่ะ
โอ้โหอันนี้แม่ง
นี่ไงมีลูกโม
โอ้เวอร์มาหน้าที่กูเองโอ้ภาระลูกหลานจริงๆเลยพวกคุณนี่
่ลูกโม่ มีลูกโม่
ลูกโม่เหรอลูกโม่ลูกโม่
เฮ้ยจะยิงทำไมโอ้โหหลบกระสุน
ลูกโม่ ลูกโม่
จะลงไปนอนกันทำไมวะ
มีปืนพกเว้ย
อืม
<coughs>
มึงจะยิงกันทำเผือกอะไรเนี่ยฮะ
ไม่ต้องช่วยแม่
มึงเหี้ยอะไรไหนเหี้ยอะไร
ไอ้ฮะ
เฮ้ยข้างหลัง
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่ยิงกันเองไงฮะซอมบี้ก็มี อุ้ย
เฮ้ย what the
อุ้ยอุ้ยวิ่ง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 
ยิง
ปักปักปักป้าป้า
วิ่ง ไอ้แม่งผีแม่ง
ป้า
อือ ยิงแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเขียน
เฮ้ย what the
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าแม่งใครวางระเบิดวะ
อ้าน ว่าแล้ว
ไอ้จูเล่ไอ้บัน เดี๋ยวชื่อกูอย่างนี้เลยนะพวกมึง
ป้ามึงเอ้ยมึงอย่าเพิ่งยิงกูเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยอ้าว
กูช่วยมึงก่อนนะ
เฮ้ยไอ้ไหนเร็ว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 
เอาไหน
พี่
เร็ว
กูยิง
พี่ท่านกด
เร็ว
spacebar สิพี่ เออ
บานหน่อย
ป้องกันความชิบหายเวลาคนอื่นช่วยคนอื่นมันจะได้ไม่ยิงคนอื่น อันที่จริงกูโดของก่อน
โอเค
ไม่รีบ
อันที่จริงกูโดของก่อน
เอาไม่ช่วยบันวะ
ช่วยกูด้วย
โอเคแม่งนอนเอาไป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 สงสารเพื่อนสงสาร
ขอโดก่อนช่วยทีหลัง
เอ้ยกูช่วยแล้วมึงก็ยิงกูอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
เพื่อนไป เอา
มึงปล่อยกูไว้ก็ได้นะถ้ามึงจะหยันนานนานนาน
มึงจะยิงทำไม เออช่วยมันไปช่วยช่วยช่วยเอ้าลงไปนอนอีกแล้ว มึงง่วงนอนก็ไปนอนบ้านดิวะเอ้ยเปิดประตูอ่ะเปิดประตูดิเปิดนะ
เออ
โอ้โห
เอ้า
เอาเอาอีกแล้ว
อะไรวะโห
ช่วยกูด้วยเหอะแม่งโดนลุมยิง
อ่ะโอ้มันไส้มึงอ่ะบันเออ เอ้าช่วยมึงจะไปนอนทำไม
เฮ้ย
อย่า
วะไอ้บันง่วงก็ไปนอนบ้าน
อย่าขอร้อง
วิ่งอย่างไวเลยนะ
ขอร้อง
เร็วๆไอ้บันหนีเลย
ขอร้อง อย่าอย่าอย่าลูกอย่า ขอร้อง ขอร้อง
โอ้ยลูกซอง
ขอร้อง
ไป
ใช่ไหมขอร้องไม่ได้ใช่ไหมขอร้องไม่ได้
เฮ้ยมึงจะยิงกันเองอีกเหรอเนี่ยโอ้เกมไหมยิงซอมบี้แม่ง
เอ้ยปานพอพอพอปานพอแล้วพอแล้วโอ้ยไป
อืมอยากยิงกันเองมึงก็ไปเล่นโน่นพีบงพีพีนู่น
ก็คนเราเนี่ยแหละเป็นต้นกำเนิดของซอมบี้เลยต้องยิงก่อน
มันไม่ฮิวกูอ่ะไอ้สัส
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกูเห็นปืนมึงแล้วกู
อยากได้อยากได้
เปล่าเปล่า
อ้าวไปปืนแรง
นี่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 คนซูมคนซูม
อืมเร็ว
เร็ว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 ซุ่มดุงซุ่มดุง
เดี๋ยวไป
ไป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 
เปลี่ยนแม็กก่อน
เอา
เฮ้ยระวังเร็ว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 
ๆระวัง
ระวังระวัง
มันกำลังจะมา
ลูกกระสุนใครลอยเข้าหน้า
โดยไม่รู้
อุ้ยอะไรอ่ะ ทำไมสีเป็นอย่างนั้นอ่ะ
มีคนซื้อระเบิด เอส เอฟ หมอกควันปาไว้ให้เราเดินเข้าไปเดี๋ยวจะลดเลือด
อ๋อเหรอเป็นคนละเกมละอุ้ยแม่ง
วีละหนึ่งเนี่ยนะโหโคตรแรงอ่ะ
เล่นวะนาย มันจะมาทางไหนกันอ่ะ
นู่น
หลบก่อน
โอ้โห
ไหน
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยกูรู้สึกเหมือนมีคนยิงกูอ่ะ
โบ เกมปะวะ
เดอะโบนี่
ยิงขาก่อน แม่งเดินไม่ได้เลยโอ้ โครงกระดูกบาน
แวบ
เห็นแล้ว
คง
บ้าบ้าบ้า มึงไม่ฟังเข้าอย่ามาโชว์พลังจ้า
รู้สึกมันชักจะเยอะผิดปกติ
เอาก็นี่มันคูณสี่กันไหมอ่ะอยากเล่นกันคูณสี่กันอ่ะ
แม็กหมดว่ะ
ก็เนี่ยคูณสี่แล้ว
ใช่ คูณสี่สมใจอยากเลยทีนี้
คูณห้าก็บุญแล้วลูก
อืม เยอะพอไหมมึง เออ
เยอะ อืมต้องเดินบวกกันอย่างนี้
เออ
มันต้องโผล่มาแบบ
บวกอะไรของมึงปานบวกอะไรของมึงมันต้องบวกแบบนี้
บวกอ้าวกูขอโทษเอายืนบัง
เอาจะไม่ ยิงกันเองอีกแล้ว
ได้ยินเหรอ
ปานหลังปาน
เฮ้ยโบมานี่ถีบได้ปะวะ
ต้องถีบถีบแล้วยิง
เฮ้ยเบาแล้ว
อ้าวตายแล้วนี่หว่า
ไม่เสียงมันยังอยู่วะ
ผมได้ยินเสียงไม่พึงประสงค์อ่ะ
เออเออนี่ไงฝั่งนู้นปะวะ
ฝั่งนู้นไงเสร็จ
อุ้ยเกือบโดนไอ้เซฟ ต้องใช้ระเบิดแล้วรู้สึก
มึงจะ มึงจะพลังไปไหนมึงจะพลังไหนมึงจะพลังไหนมึงจะพลังตรงนี้
เอาแม่งเด้งหัวได้ด้วยระเบิด
เอ้าไอ้นี่แม่งยืนบังกระสุนอีกแล้วแม่
บอกว่าเป็น Hammer Storm ไม่ทราบ
ไหนไหนไห ไหนไหน
ฝั่งนู้น
ผมได้ยินเสียงไม่พึงประสงค์อีกรอบ
เมื่อไหร่มันจะหมดวันไหนกี่รอบวะเนี่ยมันจะมันจะมาเนี่ยเอ้า
อีกไม่ช้าไม่นาน
โอ้โห
รู้สึกมันจะมาหลายทางแล้วแฮะ
ยิงว่าว ยิงสวยงามครับ
คนละทางไหม
รู้สึกจะมาหลายทาง
ผีแม่งเยอะว่ะ
ไอ้ ซับโหล
แม่งไม่ทันใจเลยนี่
ซับโหล ซับโหลซับ
นี่ นี่นี่
ไม่ซับแล้วอย่างนี้ไม่ซับแล้ว
ไม่แซ่บ
โหลูกซองแม่ง สุดยอดช็อตกัน
มึงเข้าใจ มึงเข้าใจ feeling ตอนนี้ไหมมึงแม็กกูหมดทุกอย่าง
เอาเอามาแล้ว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 โอ้ย มีบัตรเชิญ
รู้สึกเหมือนครั้งนี้มันจะ
อือ
อ่านะ
คิดเปล่า
เยอะเหรอ
ไม่เยอะหรอกนิดเดียว
นี่แต่เดียว อือ ยังมาอีกเหรอวะ ไม่ทันใจเลยพวกนี้
ฝั่งกูอ่ะช่วยยิงยิง healthy หน่อย healthy
ลงหลุมไป เฮ้ยแค่ก่อนแค่ก่อน
เอาเฮ้ย
โดด
เอาเฮ้ย ช่วยผมด้วย
รู้สึกว่าอย่างนี้เราต้องช่วยตัวเองว่ะ
ไอ้บ้านอยู่ไหนอะ เฮ้ย เปลี่ยนของก่อน
ชีวิตมันต้องพึ่งตัวเอง
แม่งเยอะไปแล้วเว้ย จะเยอะไปแล้วนะจะเยอะกันมาแล้วจะเยอะเกินไปแล้ว
ชีวิตเราต้อง
ตัวเอง
ดีชีวิต
ชีวิตมันต้องพึ่งตัวเอง
จะเยอะเกินไปแล้วจะเยอะเกินไปแล้ว
โอ้ยเหี้ยตกใจเลยสัตว์
จะเยอะเกินไปแล้ว
ชีวิตต้องเดินตามหาความ
ชีวิตมันต้องพึ่งตัวเองพึ่งตัวเอง
อือ
พึ่งตัวเอง
เองที่อะไร
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่นี่
มันต้องเดินหาความสาบไม่ห่า จะหมดไอ้สัส
โอเคหมดยังอ่ะ เออหมดแล้วไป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 ต่อต่อต่อ นี่ไม่เดินนำอ่ะเดินนำแม่งชอบโดนสอยโต้ย นำเลยครับนำเลยครับนำเลยครับ โอ้โหแม่งเหลือเหลือเศษอีก
ทำอย่างนี้ไง ทำอย่างนี้ไง
เฮ้ย ไอ้บานโอ้โหแม่งสอยตูด
ทำอย่างนี้ไง
นาย บาบาคือเสียงนะ
Stealth kill
เย้ยแม่ง
แค่เสียงก็กินขาดแล้ว
ไอ้นายนี่เก็บของเหรอเฮ้ยอะไรอะถังระเบิดเฮ้ยแม่งไม่เดินอยู่ใกล้เดียวเฮ้ยนี่เดินไปแถวถังระเบิดเร็ว ไปยิงมัน เฮ้ยแม่งโกง
รู้สึกจะเจอกองทัพโบนี่รอบสาม
ไปอีกแล้ว
รอบสี่
ไอ้สโมกยิง
ไม่รู้ แต่มันมาเป็นกอง
มาเป็นกอง
ลอยมาเป็นกอง
กองทัพเลย
ลอยมาเป็นกอง
กองทัพนี่หนักปะวะ เฮ้ยโอ้ อุ้ยแม่งเยอะกว่าที่คิดอ้าหนีดีกว่ากูหนีดีกว่าเฮ้ยกูจะตายแล้วคาเซคาร่าช่วยด้วย
ช่วยตัวเองเพื่อน ชีวิตมันต้องพึ่งตัวเอง
เยอะอ่ะเยอะอุ้ยโดนว่ะ ช่วยกูด้วย เฮ้ยกูโดนผีดึงเอือตายแล้วกู เฮ้ยพวกมึงทำอะไรกันอยู่กูตายแล้วไอ้นาย
อ้าวกูตายแล้วว่ะ
หมายแล้วกูแม่ง
ไหนกำลังจะ เออ
ตายกันหมดแล้วนายช่วยกูก่อน
เหลือพระเอกอีกแล้วใช่ไหมลูก โอ้โหเหลือกูอีกแล้ว
นายตายแล้วเหรอ
อ่ะไหนลวงแล้ว
ไอ้บันอยู่ไหนอะไอ้พระเอกของเราไอ้ห่าบันตายนี่ตายห่า
นี่
เจอ
หมดเลยเนี่ย
มึงรู้ไหมทำไม
เจอขวาห้าหนึ่ง
มึงรู้ไหมทำไมพระเอกไม่เป็นไรเลยเพราะพระเอกไม่ช่วยยิงเลย
กูว่าแล้วมึงมาช่วยกูแล้วไอ้บันยี่สิบวิ
โอ้โหปืนกลยิงตายก่อนแน่เลยว่ะกูว่า
กูว่าตายก่อนวะ
เร็ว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 
ไม่ก็พอชุบได้ก็ตายเองอ่ะ
ได้กูวิ่งก่อนกูได้
นี่ไง
save
ชุบได้ก็ตายเองอ่ะ
วิ่งไปก่อน เฮ้ยมึงวิ่งไปก่อนพยายามวิ่งไปก่อน
เฮ้ยเอาวิ่งกูโดนอุ้ยปืนคนมันแรงจังวะ เออ ไปวางที่สองครับ
ไอ้สัสเอ้ยไกลสนั่นเลยมึงเอ้ย
ไปวางที่สอง
ผมมีอีกความคิดฮะ
ลง
ใจเลย
ลง
ต่อว่าต่อว่าหรือจะเลิก
ฮะมีอีกความคิดหนึ่งเปลี่ยนระดับความยากเถอะ
เลิกก่อนไหม ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวตัด part แป๊บนึง
เฮ้ยเราเถื่อนกันอยู่แล้วเราไม่ต้องเปลี่ยน
แม่งต่ออีก part